สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปดู ฟาร์มจระเข้กัน
สวัสดีครับทุกคน ชื่อออลาหรือออไทยอะเขา
อีสานโลด
ไอ้ทาน
คัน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 หมดกัด
กันคือกัน
เอ่อวันนี้สิพามาเบิ่ง กิจการจระเข้นะครับจะลงทุนไปเมื่อประมาณหกปีที่แล้วเจ็ดปีที่แล้วแล้วละน่าจะได้เจ็ดปีแล้วแหละ เริ่มต้นเลี้ยงจระเข้ สามร้อยประมาณสามร้อยห้าสิบตัวนะครับ ก็ประสบพบเจอปัญหามากมาย เริ่มตั้งแต่ จระเข้ตาย ตามด้วย ปัญหาราคาตกนะครับล่าสุดนี่คือปัญหาราคาตกจนถึงปัจจุบัน ที่เลวร้ายกว่านั้นยิ่งกว่าราคาตกก็คือ ไม่รู้จะไปขายให้ใครนะครับ
หนูดูไม่เป็น
ใครที่กำลังตัดสินใจจะลงทุน เลี้ยงจระเข้ทำธุรกิจจระเข้ ไม่ว่าท่านจะไปฟังที่ไหนมานะครับก็ มาฟังผมพูดอีกสักนิดนึงนะครับอีกอีกหนึ่งประสบการณ์ตรงนะครับก่อนที่ท่านจะ ลงมือเลี้ยงจระเข้นะครับว่ามันเป็นยังไงช่องทางการหารายได้หรือช่องทางหรือความเสี่ยงต่างๆนะครับ ยุงก็ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเข้ามาดูกัน เป็นไง บ่อนี้
ว่าง
โล่งเลย ว่างเลย
อ่านโลกมาเลยเหรอ
ว่างจัด อ่ะดู ข้างบนนะครับอันนี้ให้ดูสภาพก่อนนะครับให้ดูสภาพ ความเป็นมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า เป็นยังไงมายังไง อ่ะอันนี้ พอมีน้ำบ้าง
แต่ไม่มีเท่
นะครับ นะเดินไป ดูสภาพก่อนครับนี่ ไม้เลื้อยเริ่มขึ้นนะครับ
ละ อืม
โอ้ย
เดินไป
มีแหบ
อ่ะดูอีกอ่ะอันนี้อันนี้ อันนี้มีจระเข้
จระเข้
อ่ะ เราจะไม่เอามือเรายื่นเข้าไปนะครับอันตราย ก็ถือว่าเป็นจระเข้ที่ที่เหลืออยู่นะครับก็เหลือไม่เยอะแล้วก็ จระเข้ชุดนี้น่าจะอายุประมาณอ่าสามปีกว่าแล้วนะครับ จะสังเกตว่าขนาดนี้อืม ตัวเล็กกว่าที่ควรจะเป็นประมาณเท่าตัวนะครับ กิจการไปไม่ได้เริ่มต้นที่เราทำจระเข้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วเราซื้อมานะครับ ซื้อตัวละสามพันห้านะครับไซส์ประมาณนี้เลย ไซส์ประมาณนี้นะครับเรากะว่าเราจะมาเลี้ยงขุนประมาณปีหรือปีกว่าๆเราก็จะขายออกนะครับ แต่พบว่าชุดนี้ตายนะครับจระเข้เป็นโรค เป็นโรคแล้วก็น่าจะเป็นโรคระบาดซึ่งไม่มีทางที่จะมาเกิดขึ้นอยู่ที่ ฟาร์มเราได้แน่นอนนะครับ ต้องมาจากที่เขาแหละร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อถึงไหนแล้ววะกูพูดถึงไหนแล้วนี่ อ่ะ ต่อนะครับ เอ่อพอผ่านพ้นปัญหาจระเข้ตายนะครับ ชุดแรกตายชุดแรกไม่พอนะครับผมก็เลยเปลี่ยนชุดใหม่มาชุดใหม่ก็ยังประสบปัญหาตายอยู่นะครับ ซึ่งปัญหาตายชุดนั้นเนี่ย เอ่อเกิดขึ้น น่าจะทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับตายทุกที่ทุกภาคนะครับ มีทุกภาคที่ตาย แล้วก็ไอ้พวกที่เหลือรอดพ้นจากจากการตายนะครับ ก็ไม่เติบโตหรือโตก็พิการนะครับเป็นจระเข้ หลังคดหลังงอ ซึ่งก็ใช้ใช้หนังไม่ได้นะครับราคาก็จะตกลงไปอีกนะครับ ตอนนั้นวางแผนไว้ซื้อมา สามพันห้าร้อย นะ ตั้งใจจะขาย เอ่ออยู่ที่ตัวละประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ความสวยของหนัง ก็กะว่าสองปีแรกก็จะเริ่มขายก็น่าจะเริ่ม คืนทุน แต่ไม่ใช่ ปัญหาแรกคือตาย หลังจากปีที่สองเนาะ ไอ้จระเข้ตาย ก็มีตัวรอดนะตัวรอดก็รอดมา พอจระเข้พร้อมจะขายนะครับ ราคาก็เริ่มตกนะครับทีนี้ ราคาเริ่มตก ชุดนี้ผมซื้อมาแต่เด็กนะครับอ่าไม่ไม่ใช่ชุดนี้ชุดนั้นขายแล้ว ตัวแรกเกิดสามวันนะครับตัวประมาณ สัก นิ้วหัวแม่เท้าเนี่ย ยาวประมาณสัก สิบกว่าเซนเนี่ย สักครึ่งไม้บรรทัดเนี่ย ตัวเล็กๆพวกนั้นเนี่ยผมซื้อมาพันเจ็ดนะครับ ซื้อมาพันเจ็ด ล่าสุดที่ขายนะครับเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากนะครับท่านผู้ชม ล่าสุดที่ขาย จำเป็นจะต้องขายนะไม่ขายไม่ได้ ล่าสุดที่ขายไปคือตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่าตัวละเจ็ดร้อยบาท เอ้า เราจะขายทำไมในเมื่อขายขาดทุนเยอะขนาดนั้นนะครับ ไม่ขายไม่ได้ครับจระเข้ไม่ใช่น้ำปลานะครับที่จะตั้งไว้ร้อยคนมาซื้อนะครับ จระเข้มันก็กินไก่กินเนื้อกินอาหารของมันไปเรื่อยครับเราต้องเลี้ยงมันครับ บ่เลี้ยงมันก็ตาย มันถ้าถ้าถ้าไม่ขายก็นอนกินทุนเราไปเรื่อยครับไม่ไม่ได้นอนนิ่งครับกินกินกินไปเรื่อย สุดท้ายก็จำเป็นจะต้องขายอยู่ที่ตัวละเจ็ดร้อย เลี้ยงจระเข้มาสามปีกว่า พอได้ไซส์ ได้ขายตัวละเจ็ดร้อย ซื้อมาตอนแรกเกิดตัวละพันเจ็ด เป็นไงครับ ฟังเป็นข้อมูลนะครับเป็นหนึ่งข้อมูลข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับไม่ได้แต่งเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้แต่งเติมใดๆทั้งสิ้น
เออเนี่ยจับตรงที่ผิวอ่ะลุง
อืม อ่ะทีนี้
จับหนังเขียว
ส่วนจระเข้ชุดนี้นะครับ
ทำไมอ่ะ
ชุดนี้เนี่ยอายุน่าจะประมาณสองปีกว่าๆแล้วย่างๆสามปีเลยด้วยซ้ำนะครับ ขนาดไซส์ตัวเล็กมากนะครับตัวเล็กมากเพราะว่ามันไม่ได้ค่อยได้กินอาหาร ไม่ลงทุนแล้วครับหมดแล้วก็เอาเป็นหัวปลาดุกให้กิโลละบาทหัวปลาดุก กินก็กินไม่กินก็แล้วไปนะครับแต่ก่อนนี้จะเอาอกไก่บ้างโครงไก่บ้างคอไก่บ้างมาบดมาสับ ตีไข่ใส่ให้มันกินอีก ใส่วิตามินเสริมเข้าไปอีก
หา
ซึ่งตอนนั้นลงทุนเยอะมากครับเป็นค่าอาหารต่อเดือนของมันเนี่ยนะไม่ไม่ไม่นับทุนก้อนแรกที่ลงไปนะครับ เป็นทุนระหว่างทาง ก็ ก็ลงทุนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เอาอะไรแล้วครับเพราะว่า เอาแค่มันไม่ตายเน่าเหม็นทิ้งเฉยๆก็พอนะครับโตไม่โตก็
โอ้อยากจับตัวน้อยมันจับได้บ่มันกัด
ก็ช่างมันนะครับ อันนี้ก็เป็น จุดพลิกผัน ของ อ่ากิจการการเลี้ยงจระเข้นะครับที่อาจจะไม่เป็นนะครับอาจจะเป็นแค่ฟาร์มผมก็ได้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมคนเดียวนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่าของฟาร์มอื่นให้ฟังบ้างเท่าเท่าที่ผมไป ไปเยี่ยม ไปถามไปไถ่นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ เอ่อเท่าที่ผมไปเยี่ยมดูนะครับที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมือง เป็นท่านผอ.ท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตสงวนนามไว้เอ่อลงทุน น่าจะเยอะกว่าผมนะ น่าจะตกประมาณสักสี่ห้าล้านได้แล้วผมว่านะ ลงทุนไปขนาดนั้นล่าสุดที่ไปดูพบว่า จระเข้สภาพนี่คือไม่ต่างจากผมเลยนะครับก็คือบ่อแห้งบ่อพังจระเข้ ไม่โตนะครับผอมกระหล่อง ก็ไม่ต่างกันครับจากสภาพที่ผมเห็นแล้วก็จากที่ได้พูดคุยกับท่านผอ.ปัญหาก็ไม่ได้ต่างกันตอนนี้ผมเล่าว่าผมขายล่าสุดไปตัวละเจ็ดร้อยนะครับ ท่านผอ.บอกว่าขายให้ไผอ่ะมาเอาของผอ.ไปขายให้น้ำเนี่ยผอ.ว่าผอ.พูดงี้เลยนะครับแสดงว่า ปัญหาก็ไม่น่าจะต่างกันนะครับอันดับที่หนึ่งคือ ไม่รู้จะขายให้ใครไม่มีคนมาซื้อนะครับอันดับที่สองคือขายได้เท่าไหร่ก็ ก็เอานะครับถ้าเทียบกับราคาต้นทุนที่ซื้อมาตอนแรกก็คงจะขาดทุนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะต้นทุนตอนซื้อนะครับระหว่างทางก็ยังมีค่าดูแลค่าเลี้ยงนะครับจระเข้ มันก็กินไปทุกวันนะอีกตัวอย่างหนึ่งของทางทางสารคาม นะครับเท่าที่ได้สอบถามพูดคุยกันดู ก็ประสบปัญหาไม่ต่างกันนะครับแต่ว่าทางนั้นเขาเขาเลี้ยงมาก่อนผมนะครับน่าจะเป็นสิบห้าปียี่สิบปีหรืออะไรก็ก็ประมาณนั้นนะครับ ทางนั้นก็ค่อนข้างที่มีคอนแทคดีกับบริษัท ที่เขาส่งลูกจระเข้มาให้นะครับเขาก็ จะพอมีช่องทางบ้างแต่ว่า ก็ขายออกยากเหมือนกันนะครับก็ไม่มีช่องทางที่จะออกเหมือนกันฟาร์มนัดกันไว้ก็ไม่ได้มาซื้อหรือมาซื้อก็เลื่อนนัดไปเป็นปีสองปี บางที่ก็มาเอาจระเข้ไปก่อน เงินก็ยังไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ